แล้ววันนี้ความรักนั้นได้ส่งผ่านไปแล้วก็นำไปสู่เรื่องราวที่เราได้เห็นกัน ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มีส่วนร่วม ในการ ที่ทำให้น้องได้กลับมาครั้งนี้นะคะ ทุกๆคนทุกๆท่านขอบคุณ FC ทั้งใน Discord ทั้งในนอก Discord Discord เป็นเพียงแค่แอปพลิเคชันหนึ่งที่กามินตั้งขึ้นมาเท่านั้นเราเป็นเพียง ชนกลุ่มน้อยเล็กๆเท่านั้นจริงๆนะคะพลังงานของ FC เนี่ย ในนอก Discord เนี่ยมีพลังงานมากมายมหาศาลความรักต่างๆทั้งใน TikTok เองทั้งใน X เอง รวมไปถึงต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะคือกลุ่มศาลาขอบคุณพี่โจ ขอบคุณทีมทนาย ขอบคุณทุกคนขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านขอบพระคุณคนที่ตัดคลิป ขอบพระคุณทุกๆคนที่ ช่วยกันนำเสนอเผยแพร่ความจริง ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกัน สร้างคอมเมนต์ดีๆ ไม่แบ่งแยกไม่โจมตีให้ข้อมูลที่เป็นจริง ขอบคุณที่เราปกป้องซึ่งกันและกัน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไปรับที่สนามบินแล้วก็บางคนไม่ได้รับที่สนามบินแต่ว่าก็มีการติดตาม อย่างใกล้ชิด เกาะขอบจอ ถึงแม้ว่า ทุกคนจะทำสิ่งเพียงเล็กน้อยใดๆก็ตามก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเดจีและได้ช่วยน้องให้กลับมา ในครั้งนี้ได้ กลับมาเพื่อพิสูจน์ความจริงในสิ่งที่น้องต้องการจริงๆแล้วน้องไม่ได้ต้องการพิสูจน์ความจริงอะไรขนาดนั้นแต่กามินต้องการเพียงแค่พูดความจริงให้ทุกคนฟังจากปากของกามินด้วยตัวเองเท่านั้น สิ่งที่นัทอยากจะเริ่มพูดต่อจากนี้นะคะ นัทจะพูดในนามของ Discord นัทขอแจ้งก่อนว่าที่เราไม่พูดไม่ไลฟ์ใน Garmin Official Deji Official เพราะว่า ในทุกๆครั้งที่เราจะขึ้นไลฟ์หรือในทุกๆครั้งที่เราจะลงโพสต์ใดๆใน Garmin Deji Official ก่อนหน้านี้เป็น Discord Garmin Official ถึงแม้ตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อไปแล้วแต่การทำงานของพวกเรายังเหมือนเดิมนั่นคือทุกครั้งที่เราทำอะไรเราจะมีการแจ้งและขออนุญาต Garmin ก่อนเสมอ นี่คือสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เมื่อเราพิจารณาดังนี้ ต้องบอกค่ะว่าครั้งนี้ เราเลือกที่จะใช้ ช่องของสมาชิกทีม Discord เพราะเราไม่ต้องการให้ ไปส่งผลต่อช่องของ Garmin Official เพราะว่าเราต้องการให้เป็นเรื่องของ การที่เราได้พูดกันกับทุกคนอย่างสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองแต่ถ้าเกิดว่า Official มันจะเป็นความเป็นทางการสักนิดนึงและไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้อยู่บรรยากาศเครียดๆนะคะฉะนั้นทุกคนสามารถคุยกับพวกเราได้นะคะ สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้แล้วก็อยากจะเริ่มต้นต่อจากนี้นะคะจริงๆนะอยากเปิดหน้ามากเลยนะ อยากเปิดหน้าอยากให้ทุกคนได้เห็นหน้านัทแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่นัททำในส่วนนี้นะคะ นัทต้องกราบขอโทษจากหัวใจนะคะ หากมีการคำพูดใดการกระทำใดหรือการประสานงานในส่วนใด ที่ เกิดความผิดพลาดในระหว่างที่ ไปรับกามินที่สนามบิน กับทางทีมงาน ของ สารา กับทางพี่โจกับทาง X นะคะ ต้องขอโทษในข้อผิดพลาดในการประสานงานที่ไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่นัทอยากจะออกมาขอโทษแทนทีม Discord จนทำให้เกิดเป็นประเด็นการเข้าใจผิด ในเรื่องของหน้างานที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันอย่างจริงจัง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนัทได้ตัวนัทเองเนี่ย ได้เจอกับทางคุณ X แล้วในวันที่แถลงข่าวแต่ด้วยงานที่เราทำในส่วนนั้นมันไม่มีโอกาสที่เราจะได้พูดคุยกันเรามีการพูดคุยกันทักทายกันแล้วก็โดยส่วนตัวนัทได้พูดกับ X ไปแล้วว่าเอ้ยอยากเจอมากเลยเราได้เจอกันจริงๆสักทีเพราะว่าเราเจอกันจริงๆอะน้อยมากแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเป็นการส่วนตัวยังบอกกับ X เลยว่ามีโอกาสคุยกันเป็นการส่วนตัวหน่อยนะอยากคุยด้วยเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันเราเห็นหน้ากันแล้วนัทอยากคุยกับทุกๆคนเป็นการส่วนตัวต่อหน้าจริงๆฉะนั้นในบางครั้งการทำงานเนี่ยค่ะมันอาจจะมีการไม่เข้าใจมันอาจจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันแล้วก็มีเรื่องของการประสานงานที่ผิดพลาดกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะตัวนัทเองแล้วก็ทีม Discord ก็ขอโทษ จากหัวใจนะคะที่ทำให้การทำงาน ของ การไปรับที่สนามบินก็ตามหรือในส่วนใดก็ตามเนี่ยเกิด ความฉุกละหุกหรือ เป็นภาพบรรยากาศที่ไม่ได้น่ารักก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่เจตนาของพวกเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการที่จะทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าอะไรนะเกิดบรรยากาศในทางที่ไม่ดีใดๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้เกิดความขัดแย้งใดๆขอแจ้งแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของตัว Discord โดยนัทเองเนี่ยในวันที่ไปรับที่สนามบินเนี่ย ตัวนัทเนี่ยค่ะได้รับความไว้วางใจจากกามินแล้วก็ทีมทนายให้ไปรับกามินที่สนามบินและดูแลกามินตลอดการอยู่ในประเทศไทย ส่วนทีม Discord ไปสนับสนุน ไปให้กำลังใจ แล้ว อาจจะไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้ากับทางสารานะก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นัททราบเรื่องว่านัทจะต้องไปเนี่ยก็คือ คืนวันก่อนที่กามินจะมานัททราบตารางงานค่ะนัททราบตารางกิจกรรมที่กามินจะต้องทำแต่ว่านัทได้รับการยืนยันจากทางทีมทนายเนี่ยคืนก่อนที่กามินจะมา อันนี้คือสิ่งที่นัทได้รับมานะคะ ก็ต้องขอโทษนะคะหากมีการทำให้เกิดความผิดพลาดใดๆในการประสานงานในส่วนนี้ก็ขอรับผิดเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องขอบพระคุณทีมศาลาเมืองขอบคุณพี่โจนะคะเป็นอย่างมากที่สนับสนุนการทำงานในเรื่องของ ส่วนในเรื่องของการแถลงข่าวการไปรับที่สนามบินที่ทำได้ดีมากๆอันนี้ส่วนนี้นะเราต้องขอชื่นชมพี่โจแล้วก็ขอชื่นชมทีมศาลานะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า ทีม Discord เองเนี่ยเราเป็นเพียงแค่กลุ่มคนเล็กๆที่ทำงานเบื้องหลังอะค่ะเราไม่ใช่มืออาชีพใดๆแล้วก็เรามีเพียงแค่ใจเท่านั้นบางครั้งอาจจะ ทำอะไรที่ผิดพลาดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดนะเชื่อว่ามันมีการพูดคุยกันได้การพูดคุยกันจะนำไปสู่การที่เข้าใจที่มันตรงกัน ในวันนั้นมันอาจจะฉุกละหุกค่ะเราอาจจะไม่ได้พูดคุยกันเพราะเนื่องจากว่ารักษาความปลอดภัยหรืออะไรด้านงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดความผิดพลาดกันก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องยอมรับเลยก็คือว่าการมาครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเตรียมตัวมันมีการเตรียมตัวเกิดขึ้นมันมีการวางแผนเกิดขึ้นมันมีการทำให้เกิดขึ้นจากเดจีในทุกๆคนอันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นแล้วพวกเราก็ได้รับความสุขในสิ่งนี้เช่นกันนั่นคือการที่เราได้เห็นน้องกามินได้มาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ อันนี้คือสิ่งที่นัทอยากจะขอโทษในส่วนนี้ก่อนนะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆในระหว่างนี้ทุกคนสามารถถามคำถามมาได้นะคะ มันจะมีประเด็นเรื่องราวต่างๆมากมายที่มีใครหลายๆคนสงสัยโดยนัทขออนุญาตชี้แจงแบบนี้ว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยทำไมนัทไปอยู่ตรงนั้นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปอย่างที่นัทบอกไปค่ะ ว่านัทคงไม่สามารถที่จะพูดทั้งหมดได้ให้ทุกคนฟังได้เนื่องจากว่าตัวนัทเองเนี่ยนัทค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ อันดับหนึ่งคือการปกป้องข้อมูลของกามิน ก่อนหน้านี้เนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นนัทที่นัทไปรับกามินที่ตอนที่กามินมาครั้งแรกนะคะในส่วนนี้แล้วก็ทุกครั้งที่ในส่วนนี้ก็เราก็มีการไปรับไปส่งทุกครั้งในสนามบินทุกครั้งมีการประสานงานและพูดคุยกับกามินมาโดยตลอดนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีการพูดคุยกันแล้วนะคะแล้วก็ในหน้าที่ในส่วนนี้ก็มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนทีม Discord ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการไปรับที่สนามบินครั้งนี้อันนี้ต้องขอบคุณทีมศาลาเมืองทีมพี่โจมากๆนะคะที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างสวยงามมากๆหลายๆคนอาจจะสงสัยค่ะว่าตัวนัทเองและทีม Discord ทำอะไรล่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าตัวนัทได้รับความไว้วางใจจากกามินและครอบครัวรวมไปถึงทีมทนายให้ดูแลกามินในระหว่างที่อยู่ในเมืองไทย ตั้งแต่กามินมาถึงจนกระทั่งกามินกลับประเทศเกาหลี อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของตัวนัทแล้วก็ทีม Discord ทีม Discord สนับสนุนการทำงานในส่วนต่างๆที่อยู่เบื้องหลัง งานที่จะต้องทำในส่วนของการที่ประสานงาน ในส่วนที่กามิน ให้ทำ และที่เกี่ยวข้องกับกามินที่จะเป็นประโยชน์ต่อกามิน อันนี้เราพูดได้ประมาณหนึ่งนะคะ บางส่วนอาจจะไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดก็ต้องขอโทษด้วย แล้วนัทก็ต้องขอโทษทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะคะรวมไปถึงขอโทษพี่ๆน้องๆใน Discord เองก็ตามเพราะว่าที่ผ่านมาทีม Discord เราไม่เคยออกมาพูดใดๆเลยเนื่องจากว่าอย่างที่นัทบอกไปค่ะว่าข้อมูลการ protect กามินเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราไม่อยากสร้างให้เกิดความเข้าใจผิดบิดเบือนในข้อมูลต่างๆแล้วนำไปและก่อให้เกิดกระแสดราม่าใดๆเพราะว่าน้องเจอมาหนักมากๆแล้วฉะนั้นสิ่งที่เราทำเรา support ทุกคนที่กามินรัก เรารักกามินเรา support กามินกามินรักใครพวกเรารักด้วย Discord สนับสนุน FC ทุกคนทุกกลุ่มทุกท่านที่สนับสนุนกามิน สิ่งที่เรายึดถือมาโดยตลอดนั่นคือความสามัคคีกามินพูดกับนัทเสมอค่ะว่าเขารัก FC มากแค่ไหน เขาไม่ชอบเห็นความแตกแยกของผู้คนเขาไม่ชอบการทะเลาะกัน กามินพูดกับนัท ว่า กามินอยากเห็นเดจีสามัคคีกันไม่เกิดความแตกแยกทุกคนมีสิทธิ์เสมอภาคกันตัวนัทเองนะขอพูด บางคนอาจจะเห็นภาพแล้วอาจจะคิดว่านัทเห็นคอมเมนต์ว่าเอ๊ะคนนี้เป็นผู้จัดการกามินหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านัทอยากจะบอกทุกคนแบบนี้ค่ะว่า ตัวนัทไม่ใช่ผู้จัดการของกามินค่ะ ตัวนัทมีเพียงแค่หน้าที่ที่ได้รับความมอบหมายด้วยความไว้วางใจของกามินว่าให้ อยู่เป็นเพื่อนแล้วคอยดูแลกามินในนามตัวแทนของ FC ที่รักกามินคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้มีสิทธิ์ เหนือผู้ใด เพียงแต่แค่ว่าตัวนัทเองค่ะมีการติดต่อสื่อสารกับกามินมาตั้งแต่เดือนพา แล้วเราก็อยู่กับกามินในทุกๆช่วงเวลารวมไปถึงทีม Discord ก็อยู่กับกามินในทุกๆช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด เราเป็นเพียงตัวแทนของ FC ที่เป็นสะพาน มอบความสุขให้กับผู้คนเท่านั้นเอง ฉะนั้นตัวนัทไม่ใช่ผู้จัดการของกามิน และไม่เคยคิดเลยนะคะเพราะตัวนัทเองก็มีอาชีพมีสิ่ง ค่ะตอนที่นัทเริ่มต้นไลฟ์แล้วแบบนัทเปิดกล้องอันนั้นน่ะนัทเข้าใจผิดนัทไม่ได้สลับ user อันนั้นน่ะคือช่องที่นัททำงาน ทุกคนสามารถไปดูได้นะคะนัทหมอใจ นัทไม่เคยลงคลิปกามินเลย เพราะว่านัทแยกจากกันโดยชัดเจนนี่คือเรื่องส่วนตัวที่นัทสนับสนุนคนคนหนึ่ง ที่นัททำเพื่อคนคนหนึ่งแล้วทำเพื่อ FC ทุกๆคน นัทจึงเปิดช่องใหม่ที่สนับสนุนกามินแล้วก็ทำงานตรงนี้เพื่อให้กามินและ FC ของกามินเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่น่าจะชี้แจงในเรื่องตรงนี้นะคะ มีประเด็นอื่นๆที่ ตรงไหนที่อยากจะเสริมหรือทีม Discord อยากจะเสริมสามารถเพิ่มได้เลยนะคะ จุดยืนของ Discord ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้ Discord เป็นแอปพลิเคชันที่เรา สื่อสารกันระหว่างกามินกับ FC กามินพูดเสมอค่ะว่าไม่มีใครทำร้าย Discord ได้เพราะ Discord คือบ้านของฉัน Discord คือสิ่งที่ฉันตั้งขึ้นมา ทีมงาน Discord เป็นเพียงแค่ FC กลุ่มหนึ่งที่มีใจที่อยากจะเสียสละสนับสนุน อยากจะช่วยเหลือคนในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนนั้นเนี่ยอยู่แล้วมีความสุขสะดวกสบายในการใช้เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเอง งานส่วนต่างๆมันก็งอกมาเรื่อยๆในระหว่างที่กามินเดินทางมาประเทศไทย ก็มีการ support ในส่วนต่างๆจากคนที่อาสาและมีความสุขในสิ่งที่ทำในส่วนนั้นเราไม่ได้ต้องการเป็น ทีมงานของใครแต่อย่างใดทั้งหมดเราทำด้วยหัวใจและไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทนเหมือนทุกคนเลยค่ะ เหมือนกันฉะนั้นเราก็เป็นเพียงแค่ FC เหมือนทุกๆคนไม่ได้มีอภิสิทธิ์ใดๆอาจจะมีเพียงแค่ว่าสามารถติดต่อการมินได้โดยตรง แต่เราไม่เคยอ้างสิทธินั้นให้ใครรู้ เราไม่เคยเอาสิ่งใดออกมาพูดภายนอก ถ้ากามินไม่ได้รับอนุญาต กามินค่อนข้างที่จะ open กับทุกๆคนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นเรื่องที่กามินไม่ต้องการให้คนรู้กามินเขาก็จะค่อนข้างซีเรียสเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อเรารู้ในจุดนี้ค่ะเราก็จะพยายามที่จะ รักษาความเป็นส่วนตัวให้กับกามิน อย่างที่นัทบอกไปนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปน้องของเราเจออะไรมามากมายทุกคนอยากจะดูแลปกป้องดีมากๆค่ะ Discord สนับสนุนทุกคนทุกกลุ่มทุกส่วน Deji ก็คือ Deji ค่ะ Discord ก็คือ Deji Discord ไม่ใช่ Discord แต่นี่คือ Discord ของกามิน เราก็คือ Deji เหมือนกัน เราไม่ต้องการให้เกิดความแบ่งแยกใดๆทั้งสิ้น เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีหัวใจที่รักกามินเหมือนกัน เพียงแต่แค่ว่าสารตั้งต้นและสิ่งที่มันเกิดขึ้นความสับสนและความไม่เข้าใจกันการระแวงกันว่าคนนั้นจะอย่างนี้คนนี้จะอย่างนั้น มันมีอยู่ในใจของแต่ละบุคคล จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้อันนี้เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้น Discord ขอยืนยันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีใครทำร้าย Discord ได้ เพราะ Discord เป็นของกามิน ในส่วนของทีม Discord นั้นเราเป็นเพียง FC เหมือนกันเท่านั้นเองกับทุกๆคน เราไม่ต้องการให้เกิดความแบ่งแยกแตกแยกใดๆเพราะสิ่งที่เรารู้ดีนั่นคือ กามินจะเสียใจที่สุด ถ้าหากว่า ครอบครัวของกามิน FC ของกามินทะเลาะกัน ในเรื่องของผลประโยชน์ชื่อเสียงใดๆรวมไปถึงใดๆก็แล้วแต่นะคะมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องที่ใครทำอะไรก็จะมีการมองเห็นอย่างที่บอกค่ะว่าคนทำความดีต้องได้รับการชื่นชม ใครทำไม่ดีเราตักเตือนกันได้เราพูดกันได้ค่ะ ขอเพียงแค่เราหันมาพูดคุยกัน โดยไม่มีอคติและไม่คิดไปเอง ทุกๆอย่างก็จะเดินไปในทางที่ดีแต่น่าเชื่อว่าความรักจะพาทุกอย่าง ให้เกิดขึ้นในทางที่ดีค่ะด้วยใจที่มีเมตตาต่อกันไม่มีอคติ ถ้าหากว่าเราคิดถึงกามินเป็นที่ตั้งคิดถึงความรู้สึกของกามินนะคะไม่ได้คิดถึงกามินนะคิดถึงความรู้สึกของกามินจริงๆว่ากามินต้องการอะไรทุกคนจะอยู่ได้อย่างสันติ กามินไม่ได้ต้องการมาประเทศไทยเพื่อฟ้องคนไทยหรือเพื่อทำให้คนไทยแตกแยกกัน กามินต้องการมาเพียงพูดความจริงในมุมของกามิน ที่ผ่านมาเรามีการพยายามพูดความจริงของกามินมาโดยตลอดนะคะทีม Discord รวมไปถึงFC หลายๆคนพยายามช่วยกันมากๆในการที่จะเปิดเผยและพูดทุกอย่าง ให้กามินแต่น่าเสียดายว่าไม่มีใครฟัง ต่อให้มีการให้ข้อมูลใดๆไปก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่โจขอบคุณทีมศาลาเมืองขอบคุณเดจีทุกๆคนที่ช่วยกันเราสู้กันมาจนถึงวันนี้เราไม่ได้ต้องการ แตกแยกทำร้ายใครและที่สำคัญนะขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่าจุดยืนของ Discord เราไม่ต้องการโจมตีใครใดๆทั้งสิ้น ทุกคนล้วนมีความรักทุกคนล้วนมีสิ่งที่ปรารถนาดีต่อกัน นัทไม่ได้พูดถึงแค่ FC ของกามินอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ สายสัมพันธ์ต่างๆผู้คนต่างๆล้วนเป็นเพื่อนกันได้ล้วนมีความรู้สึกดีๆกันได้ คนไทยเป็นคนที่รักกันค่ะ แต่เราเพียงแค่ใช้อารมณ์เข้าไปและความที่ไม่รู้ข้อมูลจริงเท่านั้นเองฉะนั้นวันนี้นะอยากจะฝากทุกคนว่า เรื่องของกฎหมายและเรื่องของกระบวนการปล่อยให้เป็นไปเรื่องของทางกฎหมายและกระบวนการทางกฎหมายค่ะ นัทอยากชวนทุกคนให้ไปกินข้าวให้อร่อยนอนให้เยอะดูอะไรที่มีความสุข เลิกวิจารณ์เลิกคิดไปเอง เลิกเอาความคิดของเราไปตัดสินผู้อื่นว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเขาจะต้องเป็นแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องก่อสงครามใดๆกับใครทั้งสิ้นค่ะ ขอเพียงแค่ทุกคนมีความสุขและสนุกกับสิ่งที่พวกเราทำ support คนที่เรารัก กามินอยากเห็นทุกคนมีความสุขค่ะกามินไม่ได้อยากให้ทุกคนมานั่งทุกข์ไปกับเขา ถ้าเรารักและเราเข้าใจกามินและอยากที่จะ support เขาจริงๆเรามาช่วยกันทำให้ความรู้สึกของกามินเป็นจริงได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่ นัทอยากจะพูด แทนกามินนะอันนี้คือข้อความที่นัทอยากจะพูดแทนกามินจริงๆ นัทเป็นเพียงแค่ FC คนหนึ่งค่ะ ที่ มีวาระกรรม <laughs> หรือวาระบุญหรืออะไรบางอย่างที่จะต้องมาทำหน้าที่แทนทุกคน เป็นเพียงแค่ตัวแทนของ FC ที่ได้มาดูแลกามินในช่วงนี้เท่านั้นเอง ในเรื่องของอนาคตเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น วันนี้อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เดินต่อไปด้วยกำลังใจดีๆเรื่องราวดีๆ ทุกอย่างจะเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายค่ะอยากให้ทุกคนสบายใจในเรื่องนี้ได้ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายส่วนเราก็ อยู่ให้มีความสุข อยู่ให้สงบ นี่คือสิ่งที่นัทอยากจะบอกกับทุกคนค่ะ มีทีม Discord อยากจะพูดเสริมตรงไหนไหมคะสามารถเปิดไมค์พูดได้เลยนะคะ
ค่ะแอดมินท่านอื่นอยากเสริมอะไรเพิ่มไหมคะ
อยากเสริมในตอนข้อความข้างต้นครับก็คือว่า ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่พวกเราได้กระทำการลงไปทั้งตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีอยากจะกราบขอโทษทุกภาคส่วนไว้ณตรงนี้ครับว่าพวกเราไม่ได้ มีเจตนาที่ไม่ดีเลยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่รู้หรือไม่รู้ก็ดีครับ อยากจะขอโทษไว้ณตรงนี้แล้วก็ขอบคุณ อยากขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่ได้ดูทุกๆอย่างผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ ยิ้มและมีความสุขมากๆที่ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับการบินที่สนามบินมันมีแต่ภาพแห่งความประทับใจความเป็นระเบียบเรียบร้อยของแฟนคลับทุกคนความเรียบร้อยของหน้างานทุกอย่างมันดูดีไปหมดอยากขอบคุณตรงนั้นมากๆครับแล้วก็เรื่องในส่วนของตัวการจัดงานแถลงล่าสุดที่ผ่านมาก็ดีมากๆยอดเยี่ยมมากๆดูไปยิ้มไปเหมือนกันอยากจะขอบคุณ ทีมศาลาเมืองครับที่ได้ทำทุกอย่างให้มันดีและเรียบร้อยออกมาแบบดีมากๆครับอยากขอบคุณตรงนั้นมากๆเลย อยากจะขอบคุณจริงๆจากใจครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ทุกๆคนพวกเราเป็นเดจีครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแพลตฟอร์มไหนใดๆก็แล้วแต่เราคือเดจีครับเดจีคือครอบครัวครับ เดจีเป็นนามสกุลเพราะฉะนั้นแล้วเราใช้นามสกุลเดียวกันเราคือครอบครัวเดียวกันครับอยากจะขอบคุณแล้วก็ขอโทษทุกๆคนไว้นะตรงนี้ด้วยสิ่งไหนที่ทำผิดพลาดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็น เหมือนรูป template ที่เราโชว์อยู่ด้านซ้าย G Garmin FC DG Family ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ค่ะ แล้วก็ท้ายก็คือ เราก็คือเดจีนะคะไม่ว่าจะเป็น Discord หรือว่าเป็นสารเมืองพวกเราทุกคนคือเดจี ครอบครัวเดจีของเรานะคะ เราก็จะรักกันแบบนี้ดูแล support กันแบบนี้ไป อาจจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันอาจจะทำด้านเบื้องหน้าและเบื้องหลังแต่ทุกคนเราก็พร้อมที่จะ support เพื่อให้ทุกอย่าง เป็นผลดีกับน้องและเดจีของเรา ที่สุดค่ะ
มีเพิ่มเติมจาก คุกกี้นะคะว่าตอนนี้มีเรื่องของ ตัวปลอมของ M2M ช่วงนี้ระบาดบ่อยมากอ้อใช่ใช่อันนี้นัทก็ได้รับทราบมาเหมือนกันแล้วก็มีหลักฐานอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวให้เอ็มพูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อ๋อใช่ใช่ผมโดนในช่วง1 ถึง 2 วันนี้โดนคน DM มาถามเยอะมากๆว่าแบบว่าเอ้ยคุณไปพิมพ์อะไรไม่ดีในห้องนั้นห้องนี้หรือเปล่าคุณไปแบบไปปั่นอยู่ห้องนั้นห้องนี้หรือเปล่าเขากำลังพูดถึงอยู่แล้วแบบไปปั่นอย่างเงี้ยมีคนแคปส่งมาซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมนะฮะถ้าทุกคนถ้าใครที่เคยเห็นผมไปโผล่ตามห้องต่างๆอ่ะผมจะมี signature ประจำตัวผมอยู่ที่ว่าไม่ว่าใครก็ต้องรู้ว่าเป็นผมก็คือ มีถั่วไหม <laughs> ซึ่งผมเข้าไปผมต้องทำหาถั่วก่อนอยู่แล้วครับ <laughs> แล้วผมก็ไม่เคยไปแบบ ไปพิมพ์อะไรว่าร้ายใครเลยผมจะไปในทุกๆห้องไปเพื่อส่งมอบพลังงานดีๆบางทีก็ไปแบบมึนๆไปสร้างเสียงหัวเราะบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ นั่นคือสไตล์ผมแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่า ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามีบางตัวปลอมด้วย มีบางขายถั่วตัวปลอมไปคอมเมนต์ไปแบบไปใช้คำว่ายุแยง ยุยงปลุกปั่นเลยก็ได้ที่ผมเห็นคอมเมนต์มาแล้วซึ่งผมก็เอะแล้วก็ตกใจว่าอ่ะ ใครวันนี้อะไรประมาณนี้ผมก็เลยเปลี่ยน ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเลยการลบเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ใส่อีโมจิหาวอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็อยากจะให้ทุกคนใช้สตินิดนึงแล้วก็ไต่ตองว่ามีการไปพิมพ์ข้อความอะไรแบบนั้นก็บางทีคุยกับผมผมไม่ได้ปิดบัญชีเป็น private นะฮะผมเปิดเป็นสาธารณะก็ DM มาคุยกับผมได้ ใช่ครับบางทีผมไม่เคยไปยุแยงใครเลยผมถามอย่างเดียวมีถั่วไหม เจอบางขายถั่วปลอมบางทีก็เซ็งเหมือนกันนะ
ค่ะมีเพื่อนๆ FC